บรรยากาศทุ่งนานะ นี่นะครับ ความยิ่งใหญ่ของ ไอเอสภาพยนตร์นะ ยิ่งใหญ่มากนะครับ
มันเป็นยังไงอาการมัน
ที่โทรมาครับ ที่โทรมาจากโพธิสุวรรณ
บรรยากาศหนังกลางแปลงยุคใหม่ครับ ไอเอสภาพยนตร์สุรินทร์ อยากจะสนุกแล้วเรียนเชิญนะครับ จังซี่มันต้องถอน
สองลงเสียงเลงมันเป็นสองลงเสียงเลง สองลงเสียงเลงมันเป็นสองลงเสียงเลงมันเป็นบอลลงบอลเลงมันเป็นตัวโซ่บอเข่งมันเป็นวิจิตเสียงเสียงมันเป็นองลงเองเลง จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังส
ฝากกดติดตามผลงานไอเอสภาพยนตร์นะครับที่เพจไอเอสภาพยนตร์นะ ช่วงนี้สงกรานต์นะครับคิวงานต่อเนื่อง ผลงานหน่วยของเรานี่ออกจากบ้านมาเป็นอาทิตย์แล้วนะยังไม่ได้เข้าสำนักงานนะ เมื่อคืนนี้อยู่อำเภอศรีนรงค์นะ
จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
ขอเพลง ขอเพลงดิ โอเค
มาเลยหน้าจอเลยเดี๋ยวเปิดให้รถบัม <laughs> ผู้สาวว่าไหนนี่ เอาไปเพลงภาพยนตร์ก็มาเลยนะครับหาที่นั่งกันเลยฮะวันนี้ภาพยนตร์เราจะฉายเร็วหน่อยนะครับนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับนะ ฟังกันอีกสักสองเพลงส่งท้ายนะครับเดี๋ยวดูหนังกันเลยนะครับนะ
ขาวเรื่องหนึ่ง เหลือเพียงแค่ตัวฉัน และทิวสนบาง
เอาไว้โอกาสหน้านะครับนะสถานการณ์ดีขึ้นเดี๋ยวก็ เต็มที่อยู่แล้วสำหรับทีมงานเรานะครับ นะอันนี้ วันนี้นะครับช่วงนี้
พระอภัยยังไม่
หลายๆคนจะรู้ดีนะครับนะสถานการณ์ช่วงนี้ บรรยากาศทางด้าน โรคติดต่อแล้วก็
อีก
กำลังระบาดกันอยู่นะครับ
พันปีหมื่นปี
เราจะยุติการใช้เสียงเพลงนะครับนะแล้วก็ดูหนังกันเลยนะครับ
อยู่เป็นตำนานว่าโอ้ ว่า
ขอประทานภัยบรรดาวัยรุ่นทุกท่านนะ
นั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน
แต่ผมถือว่าเป็นเจ้าแรกที่ทำในระบบแยกเสียง 7.1 คือเหมือนดูหนังในโรงเลยครับ
ลงทุนไปเยอะไหมคะระบบเสียง surround รอบทิศทางขนาดนี้ ก็เรียกได้เต็มปากว่าเป็นหนังกลางแปลงยุคใหม่
ยุคใหม่จริงๆครับ
ฉายเร็วหน่อยนะครับนะเนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่ให้เปิดเพลงนะ IS Sound Digital Dolby Surround 7.1 ขอความสุขใจครับ
สองคนไม่ใช่เหรอ แม่อย่างนี้ก็ต้องให้ไอ้เข้มมันเลือกแล้วนะว่าจะชอบใคร
เพื่อนๆครับ ไอเอสภาพยนตร์นะครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ภาพนั้นคมชัดมากนะฮะเพื่อนๆฮะ
ลูกสาวอีกคนหนึ่ง
จอใหญ่ 24 เมตรนะครับ ใช้ระบบฉายแบบเลเซอร์นะครับ วันนี้แฟนหนังกลางแปลงก็มาเยอะทีเดียวนะครับ ปูเสื่อก็มีนะครับ เอาเก้าอี้มานั่งก็มีนะครับ เรียมซิ่งนะครับ เสนอฉายเป็นเรื่องแรกประจำค่ำคืนนี้นะครับ งานฉลองประตูเข้าบ้าน บ้านโพนท่านะครับ
อีเรียม ทำอะไรของเองเนี่ย
ก็แม่บอกให้ฉันอาบน้ำอาบท่าไงจ๊ะ
แล้วทำไมมาอาบตรงนี้ หลังบ้านริมคลองมีทำไมไม่ไปอาบวะ
ก็วันนี้ฉันนึกอยากอาบตรงนี้ไม่ได้หรือไง
ไม่ได้โว้ย ไป
โอ้ย
มีพนักงานกี่คนพี่ไอเอส
11 คนครับทั้งหมด
11 คนเลยเหรอ
นักเรียน
ทั้งพนักงานขายเสื้อด้วยไหม
คือนักเรียนเนี่ยตัดทิ้งมันไปเลยอะ
เหรอ
เลือกเอง
วันนี้พี่ใช้เวลาตั้งจอกี่นาทีกี่ชั่วโมง
เออ
2 ชั่วโมงแดดร้อนไหมวันนี้พี่
เข้มก็มีลูกพี่ลูกน้องอย่างพ่อ
ร้อนนะ สู้นะ
หน้าที่การงานก็ดี
พรุ่งนี้เก็บแต่เช้าอีก
ยศไม่สนใจอีเรียมบ้างเลยจ้ะ
ก็
ฉันพรุ่งนี้ขึ้นได้ว่ามีธุระขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะ
สีขอพรุ่งนี้
ครับ
บ้านอะไรพี่สีขอ
เป็นบ้านอะไรไม่รู้ครับแต่เขายังไม่บอกเพราะว่าเฮียจะบอก
เฮียบอกอีกทีหนึ่งนะครับผม ครับผม มีงานทุกวันไหมพี่
ก็มีเรื่อยๆครับ
มีทุกวันนะ เฮียชื่ออะไรนะ
เฮียโยอะ
เฮียโยโยทิน
ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ